เฮ้ย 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 รอดแล้วเฮา ตามเป้าแท้แน่นอน ดึงแล้วพี่น้อง ดึงครับ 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 ตามเป้า ปุ่นเด้ ท่านได้ขึ้นจากน้ำอยู่ ตามเป้าว่าซั่นว่า เบ็ดพ่อแจ็คมีแต่หล่อน ปัด
อุ้ย
ปลาดุก ผมได้สามแต้มเลยครับ
ผมได้สามแต้มเลย
ได้สามเลยตัว
ปัดโธ่
ปลาเข็งดีตัวหนึ่ง นี่ครับ ปลาผม มาอีกแล้วครับ ปลาดุกของเรา บ้านผมปลาดุกหลายครับ แต่ว่าปลาข่อนี่บ่ค่อยมีไหม ดูน้องพ่อแจ็คพี่น้อง งวบ งวบ
หลังแรก
ปลาดุกเด้ แม่นปะ
หลังแรกในคลองนี้หลังเดียว
ตอนมาจอดรถมัน เสียงมันสวบปั๊วอยู่นี่พี่น้อง เจอพ่อแจ็คจัดให้ซะ โอ้ย มันไปใส่เบ็ด ฝนตกซ้ำพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายครับผม พ้อผมพรานอ่างอีสานเขียวคือเก่าครับ กับพ่อใหญ่แจ็ค 2 ทุ่ม <laughs> หาใส่เบ็ดครับ โอ้
เปลี่ยนแล้ว
หมายยางงามครับผม
เปลี่ยนแล้ว
2 ทุ่ม เอาทุ่มหนึ่งเดี๋ยว
3 ทุ่มครึ่ง
ทุ่มหนึ่งซะ <laughs> อ่ะ นี่ หมายข้างหลังนี่แหละครับ น้ำขาวภาพ แต่ว่าปลาจักสิมีบ่มีนะ <laughs> แต่ว่าทางหลังนี่เป็นคลองเลยพี่น้อง ปลามันสิขึ้นได้ส่ำใด แต่ว่าทางนี้ก็มีสระอยู่ ค่ำครับ ฝนตกบักแฮงมันครับพี่น้อง 5 โมงแล้ว เนี่ยเด็ดก็พี่น้อง เด็ดสุหลัง รับรองได้ <laughs> เดี๋ยวให้ไว้แจ็คใส่เบิ่ง มันค่ำแล้วครับพี่น้อง ฟ้าวๆ จักหน่อย ครับ เนี่ยเฮาไส้เดือนครับ โอ้ ยากๆ อยู่เด้อพ่อแจ็คเอ้ย แมคโครขุดใหม่ๆ ปลาดุกก็คัก พ่อแจ็คว่า จองเลยแหละเว้ย เห็นน้ำคุ้นๆ น่ะ
นะ ดินเถื่อน
เสียบตั้งๆ เสียบตั้งๆ อย่าไปเสียบลอยให้มันถอน เสียบตั้งบ่ได้เด้ เบ็ดเพิ่นสั่น เบ็ดพ่อแจ็คยาวเมตรหนึ่งครับ ของผมเมตรยี่ ค่ำแล้วพี่น้อง ฟ้าฝนตกบักแฮงมัน ปุ่นไปแล้วนะหุ่น ตกพันไปพุ่นครับ อ่ะ เฮาใส่เบิ่งส่ำนี่ละ เนี่ยขี้เดือนครับ บ่ได้เอาลงลึกปานใดหรอกพี่น้อง มันหล่อน เดี๋ยวผมสิใส่ฝั่งนั่นครับ สระบักใหญ่เด้อน่ะ เนี่ย คู่สระเด้อน่ะ สระหนึ่งอยู่หม่องกกบักตาลพู้น สระหนึ่งอยู่นี่ครับ ทางหน้านี่ กะว่าสิหมานอยู่ติ คิดว่า ไปครับ ลุ้นกัน ขอใส่ก่อน ฝนกะรินครับนี่ พี่น้อง บ้านถืกปลาดุกละ คันถืกตัวนี้แต้มสองเลย เดี๋ยวเบิ่ง อยู่บ่
อยู่ ให้
อันนี้เบ็ดผม เดี๋ยวดึงเลย เบ็ดพ่อแจ็คมีแต่หล่อน ปัด
อุ้ย
ปลาดุก ผมได้สามแต้มเลยครับ
ผมได้สามแต้มเลย
ได้สามเลยตัว
ปัดโธ่
ปลาเข็งดีตัวหนึ่ง นี่ครับ ปลาผม บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำครับ นี่มันอยู่ถืกอยู่รอบรถ ก็เลยไปเอามาถ่ายพี่น้องเบิ่ง
ปลาผม ปลาผม
ใส่โป่งเงียมาครับ แนวใส่ก็บ่ได้เอาไป
มันมีซื้อ
ถือว่ามันปลดให้เนี่ย บังหูจะว่าได้บัง
เห็นบ่ อย่าบอก
ปลาดุกตัวหนึ่งถืกอยู่ฟากพุ่มไม้พู้นพี่น้อง ที่เด็ด เอ้า หลุดแล้ว <laughs> เกือบบ่ได้กิน
เกือบบ่ได้แหม
ใส่ได้หั่นละ โอ้ ถือว่าผ่าน ผ่าน ผ่าน ปลาดุกกินแต่เว็นขนาด แต่ว่าไว้แจกหล่อนดีดี ปลาเข็งหน่อย
ของผมหล่อนอย่างเดียวนะครับ เสียบเหยื่อมาหลายเติบ
โอ้ ฝนรินพี่น้อง ฝนมาอีกแล้วครับ ก้อนที่สอง
แต่ว่าอยู่นำคลองถืกปลาดุก
สิได้ยามเบ็ดบ่
อยู่นำคลองถืกปลาดุก
ถืกอยู่ดิ ปลดไป
บ่ได้ ก็มึงก็เอิ้นมาพี้เนาะ
งั้นบ่ นี่หมานแท้ ใส่คลองหลังเดียวถืกเสืออยู่
โอ้ ช็อตเด็ด
คันบ่คืออะ กู้ไปโลดมื้อนี้
กู้ไปใส่
ใส่คลอง
เบิ่ง
จะเบิ่งสภาพกันมื้อแลง คือมีปลาเข็งน้อยไว้เถอะวะ
ว้าย
ของผมฝั่งนี้ก็หล่อนดีอยู่หั่น ใส่เบ็ด 60 หลังครับของผม ใส่แล้วพร้อมไฟแก๊กเสือแล้ว 30 อะ
สายจุ่มเนาะ
<laughs> สายจุ่มอย่างเดียว เอาฝนรินแล้วพี่น้อง โอ้ย ยากแต่นำฝนแต่ละมื้อแต่ละเว็น
ไปเบิ่งของผมได้ป่ะ
กลับบ้านกัน ไปดูของพ่อใหญ่แจ็คครับ
บักอาก
โอ้ ปลาดุกกินแต่เว็นขนาดวะ มื้อนี้แม่หมานครับ สมที่บุดานพาตมพาฝนมา พ่อใหญ่แจ็คน้ำปลาดุกเว้ย เอ้า บ่ยามแน่มื้อนี้
ยามเตี้ยของเจ้าของ
ถืกอีกบ่ ว่าหล่อนตัว ใครอยู่ บ่หล่อน มื้อนี้ก็หลังแรกแหกหมานครับ โอ้ บ่คือดอก สั่นกีเดียอยู่ บ่ถืกบ่หล่อนก็บ่ว่ากัน นั่น ขาวสะอาดเหลี่ยมภาพภาพบ่บัด <laughs> นี่ก็ปลามันขึ้นนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นคลองครับผม ถืกอีหลีติเด้อเนี่ย ฮะ เยี่ยม น้ำๆ เลยวะ นี่ครับ ปลานี่เบิ่นขึ้นนี่ มันเป็นท่ออยู่นี่เนาะ นี่ท่อ เดี๋ยวอยู่หั่น อยู่หั่นท่อหนึ่ง โอ้ หลุดลงไปแจ็คพี่น้อง งวบ งวบ
หลังแรก
ปลาดุกเด้ แม่นปะ
หลังแรกในคลองแรกหลังเดียว
ตอนมาจอดรถมัน เสียงมันสวบปั๊วอยู่นี่พี่น้อง เจอพระแจ็คจัดให้ซะ ตุ้ย ปลาดุกดิ ใส่หลังเดียวหมานเสีย
โอ้ย ถือว่าได้ป่นแล้วมื้อนี้
เออ ปลาดุกอ้วนๆ ครับ ออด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  อ่ะ ขี้เดือนไหนมาจืดเด้ มันก็ไต่ออกเบิดเลยนะ ไปฮอดเจ้าแนวปิดไว้เด้อ ไต่ออกเบิดอีหลีเด้อ เนี่ยออกแล้วตัวหนึ่งเนี่ย ดาวๆ อยู่นี่
คือออกไวแท้ มันอยากมากิน มันอยากมาเข้าเบ็ดตัวนี้หรอมั้ง
หมานแต่เว็นพี่น้อง 6 โมงแลงแล้วล่ะ ใส่ข้าวเดียวใส่เบ็ดว่าแต่น้ำหลายๆ ครับ
ฝนรินมาอีกแล้วครับ โอ้
เสียบเอา เสียบเอาโลด
ฝนมาสองมื้อติดๆ กันนะครับ
ปลดปลาดุกก็เอาใส่ถุงก่อนพี่น้อง มันก็จับง่าย บ่ต้องไปคุ้มขุมมันอยู่ดิน มันอันตราย ไป หมาน ใส่ปลาข่อย อุ้ย เนี่ยมันลักเต้นลงน้ำเลยติ ฮะ หมานปลาดุกตะเวนเลยพี่น้อง ปลาดุกอ้วนๆ ครับ อ้วนดีครับ อยากมีเบ็ดจักร้อยเด้อ ช่างนก เร่งมือได้แล้วช่างนก เบ็ดเสียเบิดแล้ว วัดไงหน้าปลาเอาไป 10 กว่าหลังนี่มั้ง เหลืออยู่ 60 ครับ เบ็ด 100 หนึ่ง เดี๋ยวรอเบ็ดใหม่ครับ ช่างนกกำลังเลาให้อยู่ บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ ฝนริน ฝนหลังฝนตกเซา หวังว่าก้อนนั้นคือสิบ่มาถล่มเฮาอีกมื้อแลง แต่ของนี่ก็ที่เฮามาใส่ดูกันครับนี่ ยามแล้ง เถียงนาก็อยู่มุมพุ้นละ ไปเจอกันตอนแลงครับ ตอนยาม รอบแรกแหกหมาน ยามเบ็ดรอบแรก พี่เบ็ดนะ <laughs> โอ้ย
ว่ามันอยู่มึงนี่
<laughs> ฝนก็รินเลยครับพี่น้อง โอ้ย ตกบ่เลิกบ่แล้วเป็น ไป ของไปแจ็คอะ ร้อน ร้อนปะ
ร้อนหน่อยนึง
บ่ร้อน ร้อนหน่อยนึง <laughs> ไป เอาตาหลังมันถือรถครับ พี่น้อง มาพี่น้อง หลังที่สามครับ ดุมดุม เบ็ดกับผม
ปลาอะไร ปลาเข็ง
นี่ รุ่นนี้เขาดุกครับ ดุก มันก็แหล่ขึ้น
คือปลาเลี้ยงแท้
มันปลาดุกตลาดซะบ่
โอ้ย สมพอเขาว่าปลาเลี้ยงใช่ไหม
คือแหล่แต่ว่า สิทธิ์เจ้าของบาดเบิดนี่นะครับ ห้อยเงียงมันปักเจ้าของ เอาเบ็ดเจ้าของก็บ่พยายามมันเนาะ <laughs> เอาปลดเลยครับ บ่ได้ตั้งปลดให้เบิ่งครับมื้อนี้ ฝนมันรินครับ เอาเร็วๆ จักหน่อย แล้วครับ ประมาณหลังที่ 10 ครับ <laughs> เฮ้ย หมานคักมื้อนี้ ปลาหยัง สวด ปลาดุกอีกแล้วครับ โอ้ย เหลืองอุ้ยหุย บ่เหลืองสิดอกว่า บ่เหลืองครับ <laughs> ปลาน้ำใสครับ มันก็จะออกดำๆ จักหน่อย พี่ครับพี่น้อง ออดออดออด เนียนครับ เอา เบิ่งหลังนี่พี่น้อง <laughs> มันอยู่สมบูรณ์นี่ คือม่วนปลาเข้ามาร่วมกันคักแท้ บ่ดิ้นบ่ติงบ่หยัง ปลาไหลบ่วะ ใส่ละดวงเบ็ดเฮา โอ้ย มันคือสิบ่อยู่นะพี่น้อง โอ้ นี่เห็นดวงเบ็ดแล้วครับ บ่อยู่ นี่ดวงเบ็ด เอาไหม เอาไหม <laughs> น่าสิแม่นปลาไหลครับ ดึง คันเอากัวของมาพันกัน น่าสิแม่นปลาไหล ไป หลังนี้สงไส้เดือนขึ้นมาทั้งเบ็ดครับพี่น้อง ปลาหยัง โอ้ บักดุก บักดุกอีกแล้ว โอ้ย ได้บ่เนาะ ดิ้นแฮงเนี่ย จวด นี่ บ่ต้องลีลาหลายครับ นี่ บักเหลืองอุ้ยหุย ม่วนเผยแจ็คก็ได้ครับ พุ้น เผยแจ็คว่าตัวบักใหญ่เลยว่าซั่นว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยเบิ่งครับ พุ้นล่ะ ฮะ แต้มสามครับ เหลืองอุ้ยหุย ฝนรินนะพี่น้อง พุ้นน่ะ ฟ้าก็เหลี่ยมครับ ยาก <laughs> นำการถ่ายคลิปแต่ละมื้อแต่ละเว็น อันนี้ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายเด้อพี่น้อง บ่ได้ใช้กล้องกันน้ำคือเพิ่น ก็สิไปแบบทุลักทุเลจักหน่อย ปลาดุกอ้วนดีขนาด แต้มสามครับ หลังนี้โดนคุณหมอครับ ตัวเฮ็ดเหยื่อหล่อน เออ หม่องน้ำมันแปนเนี่ยหล่อนดีขนาดครับพี่น้อง ที่ว่าทางอันเขาขุด ที่ว่าบ่ค่อยมีเขา นี่ ปลาเข็งหน่อยครับ ต้องเก็บเอาครับพี่น้อง คันเอาไว้นะมันกินเหยื่อหล่อนอีก ฝนบ่ทันเซารินอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ลมแฮงครับ มาอีกแล้วครับ ปลาดุกของเรา บ้านผมปลาดุกหลายครับ แต่ว่าปลาข่อนี่บ่ค่อยมีแหม อู้ ใส่งาม เหลืองอุ้ยหุย รถ รถ รถเดี๋ยว เย็นเย็น นี่ครับ เหลืองอุ้ยหุย ไอ้ทนว่า <laughs> แต้มสี่ครับ ปลาดุกเฮา แม่นบ่ล่ะฮึ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ แม่นละ ไป ปลดครับ ถ้าฝนซามานี่ ผมเปียกอีหลีเด้อครับนี่ ฐานฝนก็บ่มีครับ หลังนี้คุณหมอครับ มาอีกแล้ว คุณหมอ <laughs> ตัวเฮ็ดเหยื่อหล่อน นี่ครับ เก็บไว้เอาไปปล่อยนาผมครับ เพราะว่าถ้าเอาลูก เวลาหน้าเฮาใส่แหนบครับพี่น้อง ให้เขาแพร่พันธุ์ เอาลูกมันไปใส่แหนบ เก็บครับ คุณหมอ หลังสุดท้ายครับพี่น้อง พยายามกลับครับผม มื้อนี้ก็สิยามรอบเดียวครับ บรรยากาศมันบ่ให้ไหม ฝั่งนี้หล่อนดีครับ ป๊าด ทุกหลังครับ เสียบไม้ทุกหลัง ซ้ำใส่เบ็ดไม้แหละครับพี่น้อง แต่ว่าได้ปลาดุกสามสี่ตัว คุ้มแล้วล่ะ ฝนรินนะครับนี่ ปลาเข็งน้อย <laughs> หน้าทุ่งนี่มีปลาเข็งน้อยครับ ตัวส่ำมันเล็บมือนี่แหละ แต่ว่ากินเหยื่อดีดี บ้าปะ ไป ตามกลับครับ หลังนี้ถืกเอี่ยนครับพี่น้อง เอี่ยน เอี่ยน ดิ้นดาวๆ อยู่ <laughs> เป็นแปนจังบ่ บ่มีหญ้าเกาะครับ นี่ เอี่ยนครับ เอี่ยน เจ็บจึ๊บ จะไปใส่ โอ้ กินลึกซะด้วย เอา ปลดครับผม เอา อีก ดึงแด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 งนะ ปลาหยัง ปลาเข็งน้อยอีกแล้ว โอ้ย มีปลาเข็งรุ่นนี้วะ เอา ปลดปล่อยครับ บ่เอาดอกตัวนี้ ตัวน้อยโพด หรืออาจสิเอาก็บ่จัก คันปล่อยไปอีกมันสิกินเฮาอีกเด้ ยามเบิดเรียบร้อยครับพี่น้อง ผมก็ใส่ปลาดุกมาสี่ตัวครับ บักเหลืองอุ้ยหุย มันอาจจะบ่ชัดปานใดพี่น้องนี่ล่ะเนาะ ปลาเข็งน้อยก็เก็บไปปล่อยสระ ปลาไหลตัวหนึ่ง ปลาดุกสี่ ปลาเข็งสามตัว พ่อแจ็คได้ปลาดุกมาตัวหนึ่งครับ โอ้ ตัวใหญ่ตัวนี้ จ้ะ พ่อแจ็คบ่ธรรมดาเด้ เบ็ด 30 หลัง ได้บักอากมาตัวหนึ่ง ไป ค่ำคืนนี้ ขอตัวไปนอนแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าจังได๋ดอก มันเสือบังตั้งแต่เมื่อวานนี่ครับ <coughs> ร่างกายบ่เต็มที่ปานใด เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาไปนอนทุ่ง ไปบ่มื้ออื่น ฮะ
บ่นอน ไปได้บ่นอน
บ่นอน
บ่
นอนบ้าน
นอนบ้าน
คิดฮอดเมีย
บ่ว่าคิดฮอดเมีย งานเจ้าของหลายครับ งานหลายครับ บ่คือพรานอ่างเลยครับ พรานอ่างนั่งเฮ็ดตุ้มเบิดมื้อเบิดค่ำเด้ครับ
โด งานหลายกันเด้ล่ะ
ผมนี่ไปทั่วทีปทั่วแดนเลยครับ ทั่วสิแล้วแต่ละอย่างนี่
ไปไส
ถึงตัดหญ้า ถึงไปเอาของห้าง ถึงอะไรเฮ็ดนี่ครับ
ไปถอน
โอ้
ไปถอนพร้อม
ผู้ใดบ่รู้จักนี่ บ่เข้าใจแล้วครับ
ไป กลับบ้านครับพี่น้อง เอาส่ำนี้ก็พอละ เอาหลายๆ มันสิเบิด <laughs> บ่ได้หวังให้มันดับแนวปานนั้นครับ นี่ฝนคือเม็ดใหญ่แล้ววะ
เอ๊ะ เม็ดใหญ่หยังวะ มันเริ่มมา
แม่นบ่
มันเริ่มมา
ไป เจอกันมื้อเช้าครับพี่น้อง จวด ค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์
กลับมาก็ถึงหม่องนี้อีกฮะ
สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง นะ ไปแจ็คตั้งเป้าไว้ตัวหนึ่งว่าซั่นว่า <laughs> ของผมตั้งเป้าไว้สองตัว พู้นละ ยาวออดหลอด เช้าที่เย็นไปส่งหนาวครับ หลังฝนตก ไป หลังนี้บ่ถืกดอก ขี่รถผ่านมาหั่น สั่นเจเดียอยู่ ใหญ่มาแต่ไฮ่นาครับ เดี๋ยวมันเป็นตาถืกปลาดุกซั่นเด้ งั้นเราบ่ถืกบาด อืด เนี่ยบ่หล่อน เป็นไปได้ เดี๋ยวกู้เบ็ดไปก่อนพี่น้อง หลังนี้หมูปูคู่อยู่พี่น้อง ยามมาไกลแล้วครับ กายเคิ่งทางมาแล้ว ปลาไหลคักๆ ปลาหยัง อยู่ไหนทำบัว เกี่ยวคักเกี่ยวเนี่ย โอ้ย คือบ่เนาะ ไอ้ปลา เอ้ย พันบักคักบ่อยู่เว้ย หลุด มีแต่ห้อยหลุดเลยพี่น้อง เบ็ดมันนั่น เงี่ยงมันเข้าสนิมแล้วครับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนใหม่แล้วนี่ บ่ผ่านล่ะ โอ้ บ่หมานเลยวะ มื้อนี้ ตั้งเป้าไว้สูงหมดว่าสองตัว มาแล้วครับผม มาแล้วครับ น้ำขุ่นอยู่นะ ปลาอะไรจ๊ะ ดุกครับ ดุก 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 นี่ ใกล้ความจริงแล้วพี่น้อง หนึ่งแต้มแล้วครับ ตัวบ่ใหญ่ นี่ แกก็ตอด หมู่บ้านที่อ้วนอยู่ ตัวนี้บ่อ้วนปานใดครับ แต่ว่าพอเอาอยู่ นึกว่าจะไม่ได้เห็นหน้าปลาซะแล้วเช้านี้ เหี่ยมันหล่อนหลายโพดพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยถืกปลา คันว่ายามรอบสอง รอบสามแค่นี้ ยามสองรอบบ่ได้ครับ เพื่อที่แก๊กเราสิหลับก่อน <laughs> ฝั่งนี่บ่ค่อยมีหยังดอก เมื่อคืนถืกตัวเดียวครับนี่ ฝั่งน้ำเป็นแปลนขุดไหมนี่ อึ๊บ หล่อนดีปานหยัง ทางนั้นก็บ่ถืกดอก เหลืออีกประมาณห้าหกหลังพี่น้อง <laughs> ไปพี่น้องย่างยามมึง บ่ถึงเป้านี่ว่าสองตัว กี่ดีกระดา แถวนี้เนี่ยหล่อนอย่างดีเลย มันมีลูกปลาเข็งครับ ลูกปลาหมอ กบน้อยเต้นเต็มอยู่ กบน้อยหลายขนาด ใหญ่มากเลยใส่เบ็ดติดทุกหลังครับ นี่ก็เงียบ ร้องเพลงอุ้มๆ อยู่ ได้จักตัวบ่นี่ ย่างกลับเหรอ <laughs> อันนี้บ่ถืก โอ้ เขาเพิ่นใส่ปุ๋ยแล้วครับตัวนี้ สามหลังสุดท้าย เฮ้ย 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 รอดแล้วเฮา ตามเป้าแท้แน่นอน ดึงแล้วพี่น้อง ดึงครับ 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 ตามเป้า ปุ้นเด้ ท่านได้ขึ้นจากน้ำอยู่ ตามเป้าว่าซั่นว่า ดุกอีกแล้ว มีแต่ปลาดุกอ้อยต้อย ปลาข่อบ่มีแม่น เป็นตางึดแท้ มันไปไสเบิดวะ ตามเป้าครับ ตามเป้า โอ้ย ตัวบ่ใหญ่ ไซส์เดียวกันเลย ปลาดุกไซส์ลาบ ลาบครับพี่น้อง ปลาข่อบ่มีว่าปีนี้มันเป็นไดบุ ส่ำกันเป๊ะ ปันพี่กับน้อง <laughs> ปันฝาแฝดบัดนี้ มันอึด ตึงเสียบเนี่ย เขาสนิมไว้ครับ เบ็ด โอ้ย ใส่เหยื่อขี้เดียนพี่น้อง เปลี่ยนได้ ใส่ได้ 3-4 มื้อแล้วล่ะ ไปเบิด เดี๋ยวหลังสุดท้ายแล้วอยู่ โอ้ เขาเขียวดีว่ะ ใส่ปุ๋ยเหรอ ไป กลับรถครับพี่น้อง เบ็ดเฮาถิ่มไว้ทั่วทีป เดี๋ยวย่างเก็บเบ็ดขึ้นก่อน <laughs> กู้มาได้หลายก็กำบังไว้นะ สรุปแล้ว ตามเป้าทุกคนครับพี่น้อง คือกาไว้เป๊ะ ปันขี้ตั๋วมา <laughs> เฮ้ย แจ็ค นี่ของผมปลาดุก ปลาดุกสองตัวพี่น้อง ปลาดุกน้อยๆ ดอก ปลาดุกหนุ่มๆ กำลังปักมือคนปวดๆ นี่แหละ
กำลังห้าว
รุ่นนี้แหละใส่มือบักจานบิ๊กมื้อนั้น <laughs> เสียเสียนเลย เห็นว่า ไม่แจ็คได้ตัวใหญ่อยู่ ตั้งไว้ตัวเดียว ได้ตัวเดียวอีหลี ก็จะว่าหาซะเนาะ เนี่ย ไม่แจ็ค ปลาดุกมาแหล่เด้อ ปลาดุกน้ำใสครับ มันบ่เหลือง
เหลืองอุ้ย
<laughs> น้ำมันขุ่นตะนี่เด้อพี่น้อง ขึ้นไปพุ้นใสปิ๊งเลยน้ำนั่น จากหั้นไปดำๆ ไป ขอตัวลาพี่น้องกลับบ้านไปเพียงส่ำนี้ครับ มื้อแลงไปทางไหนบุ เดี๋ยวไปบ่าย 3 รู้เรื่อง
บ่าย 3 ฝนตก
เออ บ่าย 3 ฝนตกรู้เรื่องเลย สรุปแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งปลาอยู่บ้านครับพี่น้อง ปลารวมเฮา เดี๋ยวสิว่าขี้ตั๋วอีกละ ปลาเก่าบ่มีดอก ปลาเก่าให้น้าปลาไปเบิดแล้ว เอฟซีจากพิจิตรครับ มีแต่ปลาใหม่ได้มื้อคืนนี่แหละครับ ไป กลับบ้านครับ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับผม
สวัสดีครับ
โชคดีมีชัยทุกท่านครับ ร่ำๆ รวยๆ ทุกผู้ทุกคน ถืกหวยรางวัลที่ 1 พู้นแล้ว ซื้อเอา
คันถืกบอกผมหน่อยเด้อ
ถ้าสองตัวก็ยาก <laughs> ปลาเฮาครับ ปลาดุกเหลืออยู่ห้าตัวเด้อพี่น้อง เพราะว่าเขาเอาไปเฮ็ดกินแล้วสามตัว เอามาต้มครับพี่น้อง ต้ม นี่พี่น้อง ต้มปลาดุกครับ เอา หม้อดำตัว ไอ้ว่าก้นหม้อบ่ทันดำอีกแล้ว นี่ครับ ตาแซ่บป่ะพี่น้อง เฮ้ย ต้มใส่หอมครับ ปูนพูน ใส่ใบมะขามพร้อม เขาว่า นี่ ไอห่วยๆ ยามมื้อเช้า เอามาเฮ็ดกินสามตัวครับ พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้อง พอได้หากินได้รวด <laughs> อีสานบ้านเฮา ผลดี ไป เอาไปขังใส่น้ำไว้ ปลาเข็งกับบ่เฮ็ดกินดอกพี่น้อง เอาไปปล่อยนะ ปลาไหลตัวมื้อคืน เสร็จเรียบร้อยแล้วของน้อง ไป พุ้น อันนี้เฮ็ดหยังกินบุญ <laughs> เฮ็ดหยัง มันขั่วหมี่คือขั่ววุ้นมันวะ ก็หมุนไปอย่างนี้